เครื่องบินมือไปทางไกลเนาะโอ้ยไกลเติบเขาเรามีหมายเลขเขียนไว้ข้างหน้าเลย เขียนไว้ข้างหน้าว่ากันคือ สามเก้าเก้า
อืม
เขียนไว้ข้างหน้าว่าสามเก้าเก้า หมายเลขเครื่องบิน เพราะว่ามันไปทั่วประเทศไทยเนาะ เอาเราไม่หมายเลขของไผ่ของมันได้แล้วมันกันจะคืนได้ ขั้นจังทันก็คืนมาได้ สามเก้าเก้า เขาว่าจองตั๋ว วันที่ยี่สิบเก้าเขาว่าจังที่ไหม
ให้ไปจองวันที่ยี่สิบเก้าเนาะปู่
อืมมาละมาละ ได้เท่านั้นล่ะ เอ้าพ่อกระจำได้หมายเลขข้างหน้า
ยี่สิบเก้ากับมื้อนี้ตัวนี้ปู่
กลางมือนี่แหละว่ามันมืออื่นไหมขั้นมืออื่นเป็นวันที่สามสิบลูก ขั้นมือนี่เป็นวันที่ยี่สิบเก้าขั้นมือว่านเป็นวันที่ยี่สิบแปดก็ยังว่ามาทางเป็นเนาะ มืออื่นผัดวันที่สามสิบ มือฮื้อผัดวันที่สามสิบเอ็ด มือต่อไปผัดเป็นวันที่หนึ่งวันที่ ลูกหลานจะรวยรวยแล้วก็รวยเพื่อน่ะ มาว่าถือใจแท้พ่อว่าท่าน ที่ว่าได้มาเลี้ยงคิวอีหลีติพ่อว่าท่านพ่อว่าเลี้ยงคิวเอาว่าท่านว่า มาเลี้ยงคิวผู้ใด ผู้ใดทุกผู้ใดอยากมาอธิษฐานที่ที่บ้านแม่ครูบ้านได้ที่เท่าไหร่ วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งเนาะปู่
อันนี้วันที่หนึ่งเออว่าเลี้ยงคิวแต่ว่าต้องจับวัดคิวเลยอีนั่งนกเกียว่าว่าเขียนเอกแล้ว
จ้าปู่
เออว่าว่าเขียนเอกเขียนเขียนไว้ได้ เขาเออเป็นอย่างเขา บัตรคิวเนาะ
บัตรคิว
บัตรคิวหมายเลขไหม
เออวัด
เออ
วัดคิวปู่
บัตรคิวนี่นี่หมายเลขคือ เอาเก้าสิบคน
เก้าสิบคน
เอาเก้าสิบคนแล้วหรือแล้ว วันที่หนึ่งเลย เออเขาว่าเพราะว่าไม่จำกันจำกัด
อืม
บัตรที่แรกเพราะว่าที่เอาที่สิบนะ บัตรนี้ลูกหลานพอมันหลายคนเนาะ มันหลายคนบัตร เขาได้ว่าเอาจักเก้าสิบเข้าไปเฮ็ดบัตรคิว เก้าสิบพอดีเด้ออย่าให้มันเกินเด้อ
อืม
เออคาดไว้ มันสิกายเวลาจังสันว่าไรวิ กายที่โมงว่าไรวิ เก้าสิบบาทต้องจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย เด้อจำไว้เด้อ มันน่าสงสัยไปบาท ก็ได้สงสัยเองอย่าง พ่อที่ไปเบิ่งพระยานาค ปู่อนันตนาคราชถึกโกธนาคราชตอนนี้ ย่านเจ้าฝนย่อยละพ่อย่านเจ้าฝนมาว่าที่ย่อยเองอย่าง
แดดออกแล้วปู่ แดดออกแล้ว
มันว่าง่ายหรอกมันว่าง่ายหรอก เออปูอันนั้นแต่นักเขาได้ชุกโกเขานักเขาได้ เออ อยากเบิ่งนั่งร่ำ
โอ้ ตกลงนั่งร่ำ
อยากเบิ่งนั่งร่ำที่ไปร่ำให้ฟังว่าฉันเองนั่งหลาว่าอืมเอาคดีคือกันลูกไปคดีคือกันแล้วลูกเด้อ เออว่าเป็นงั้นหรอก
ปู
พ่อก็จะไปเบิ่งช่างเฉย
ปูค่ะนี่นางดอกอ้อจ้ะ
เอาดู เอามาของผู้ใดก่อน
นางดอกอ้อคำโยธาจ้ะปู
นางดอกอ้อคำโดค่ะเออเอาเอาเอา ถามว่าถึงไม่โฉกว่าน้องพอเออถึงไม่โฉกไม่หลับไม่โฉกไม่หวานว่ะเออกับพ่อได้อยู่ดักลูก
จ้ะปู
เออได้โฉกอยู่แล้วลูกเด้อ
จ้ะ
เอาค่อยเป็นค่อยไปลูกไม่โฉกไม่หลับอยู่ดักว่าเป็นหยังหรอกว่าเขาคิดอีหยังหวาน เออผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วลูกเด้อบ่ไม่หยังบ่ไม่หยัง เอาเอาเท่านี้ล่ะ
จ้ะปู
อืม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งช้างเฉย ที่เฉยสมชื่อวะ ไปเบิ่งพระถังกระต่าย พระถังกระต่ายทางหอดไทยแบบพระถังกระต่ายพุ่งไง ว่าไงจังไรโอนเงินโอนข้ามขึ้นมาให้ลูกให้หลานพุทธขึ้นมาว่ามันธรรมดาบ่ลูกเด้อ เออทำทองพระโลงพระโลงทองพระโลงเขาว่า เอาเอา หายไม่โฉกไม่หลับไม่โฉกไม่หวานทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อ
สาธ
เอาหายเงินไหลน่องหายพ่องไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเด้อเอา
ุ สาธ
ทางไมุ่ดีใจลูกเอา
สาธุ
ภาพภาพ สวัสดีค่ะ
แดดออกแล้วติบัน ไม่ใช่แยกออกอันนี้เอาไว้คลิปนึงอันนี้คลิปนึง
ได้สองคลิปยาวหลาย
ว่าจะ
ขายยาวพวกนี้
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางดีๆจากแม่ครูหอมหวนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเฮาก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ แนวทางดีๆจากแม่ครูเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดมักก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะอยากเอาให้ พี่น้องไปวิเคราะห์ก่อนลงทุนเนาะค่ะ ใช่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าบ้านเนาะค่ะหน้าหอประทับปู่ชีปะขาวนะคะ ปู่ตานะคะพี่น้อง ปู่ตาปู่ชีปะขาวนะคะพี่น้องเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นได้ขี่เครื่องบิน โอ้อันนี้แรก
อันนี้ไล่มา
อืมนี่นะ
เครื่องบินอีกเครื่องหนึ่ง
โอ้ อืมเครื่องบินเนาะ ค่ะนี่เด้อค่ะพี่น้องเพิ่นได้ขี่เครื่องบินเดินทางเนาะค่ะพี่น้อง อืม เออหันมา ค่ะก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้ามักก็จัดเนาะค่ะถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะซึ่งหมายเลขเครื่องบินเนาะค่ะพี่น้องหมายเลขเครื่องบินที่ปู่เพิ่นนั่งไปเนาะค่ะสามเก้าเก้าค่ะพี่น้องค่ะ หมายเลขเครื่องบินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่ ปู่เพิ่นนั่งไปเนาะค่ะสามเก้าเก้าแล้วก็ บ้านเลขที่เนาะค่ะบ้านเลขที่ปู่เนาะค่ะห้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะพี่น้อง วันที่หนึ่งนี่ ให้รับบัตรคิวแค่เก้าสิบเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เก้าศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเด้อก็เอาไปพิจารณา ลมพัดลมพัด ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะวิเคราะห์เบิ่งว่ามักบ่ค่ะถ้าพี่น้องมักก็ จัดถ้าขัดก็ผ่านค่ะพี่น้องค่ะ ที่แล้ว ค่ะก็พิจารณาแล้วก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งนะคะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแนวทางดีๆเด็ดๆจากแม่ครูเนาะค่ะพี่น้อง หรือว่า ปู่ตา หอปู่ชีปะขาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แนวทางแอดก็ได้นำเสนอเนาะค่ะแนวทางดีๆมาฝากมาตอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ใช้ความพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะถ้ามักก็ ค่อยเสี่ยงโชคเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้เสี่ยงโชคเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะช่วงนี้ช่วงโรคช่วงภัยเนาะค่ะจังใดก็ระมัดระวังตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ save การ์ดอย่าตกเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะค่ะไปไสมาไสก็ระมัดระวังเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะช่วงนี้ ก็ให้ safety ไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะป้องกันเนาะค่ะ ออกจากบ้านเฮาก็อย่าลืมแมสเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะติดโตไว้เป็นอาวุธประจำกายแล้วเนาะค่ะพี่น้องคู่มื้อนี้เนาะค่ะก่อนออกเดินทางต้อง save เจ้าของเนาะค่ะการ์ดอย่าตกเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะทางแอดมินก็เป็นห่วงพี่น้องปองไปทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางดีๆหรือตัวเลขเด็ดๆข่าวสารดีๆจากทางช่องเนาะค่ะคลิปนี้แอดก็ขอให้พี่น้องปองไปทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงค่ะร่ำๆรวยๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ